ขยับเดินหน้า เดินหน้าเดินหน้า
พี่ทีมคะขอเรื่อง
ครับ
วันนี้หลังจากที่สมรสเท่าเทียมผ่านแล้ว
การคลายก่อนกฎหมาย
ครับ
ตรงนี้มองว่าเป็นมองว่า เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
เขาก็เป็นเป็นวินาที ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับที่เป็นประเทศแรกในอาเซียนที่ผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วก็ยืนยันว่าความรักของประเทศไทยไม่ได้เลือกเพศตามเพศสภาพแต่ว่าในขณะเดียวกันผมก็คิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ยืนยันว่าความเปลี่ยนแปลงในประเทศเป็นไปได้นะครับถึงแม้ว่าจะเกิดในในวันที่ การเมืองอาจจะดูยุ่งเหยิงสำหรับต่างประเทศนะตอนนี้ก็มี สื่อ The Economist สัมภาษณ์ผมก่อนที่จะลงมาก็คุยแต่เรื่องการเมืองประเด็นหลักๆหนักๆสี่สี่ประเด็นที่มันเกิดขึ้นสี่ล้มห้ามล้มสี่ล้มเนี่ยแต่ว่าก็อธิบายให้เขาฟังว่านักการเมืองมาแล้วก็ไปพรรคการเมืองมาแล้วก็ไปแต่ว่าไอ้ความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยมันเกิดขึ้นได้จริงซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ต้อง ชื่นชมในการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนที่ผ่านมารัฐบาลที่ผ่านมาแล้วก็พรรคการเมืองทุกการเมืองนะผมว่ามันก็เป็นวันที่เราควรที่จะ รวมกันมากกว่าแบ่งแยกนะรวมกันมากกว่าแบ่งแยกตรงที่ว่าทุกพรรคก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างในของอนาคตใหม่หรือว่าในก้าวไกลเนี่ยก็สิบแปดมิถุนายนปีที่แล้วก็เป็นสสก๊อฟธันวารินกับครูทันที่ยื่นกฎหมายนี้แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็เราก็รับรู้ถึงการต่อสู้ที่ที่เริ่มต้นตั้งแต่สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็ก็เป็นความดีความชอบที่เป็นของประชาชนแล้วก็ยืนยันว่าสิ่งที่ประชาชนต้องการเนี่ยนักการเมืองก็ทำตามในประเทศไทยในช่วงที่การเมืองอาจจะหดหู่สักเล็กน้อยในช่วงนี้ครับ
เรื่องคดีวันนี้
ครับ
วันนี้เหมือนศาล
ผมพอดีวันนี้ยุ่งทั้งเรื่องเกี่ยวกับประชามติด้วยแล้วก็เตรียมงบประมาณด้วยผมได้เห็นแค่คร่าวๆนะครับ ก็เห็นเห็นว่าจะมีอยู่ประมาณ สามสี่ ข้อที่เกี่ยวข้องกับทางก้าวไกลนะครับก็คิดว่ามีการประชุมต่อวันที่สามกรกฎาคมแล้วก็วันที่เก้ากรกฎาคมนี้ให้ตรวจสอบพยานของแต่ละฝ่ายใช่ไหมครับซึ่งก็ไม่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เนี่ยหมายถึงว่า เมื่อมีการตรวจสอบพยานหลักฐานของแต่ละฝ่ายเนี่ยหมายความว่าจะมีให้การสืบพยานหรือไม่นะครับเพราะว่าก็เข้าใจว่าทางผู้ร้องก็มีจำนวนพยานพอสมควรทางฝั่งของก้าวไกลก็มีพยานที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องกับระบบในประชาธิปไตยเนี่ยเยอะพอสมควรก็คงหมายความว่าถ้ามันมีโอกาสได้ตรวจข้ามหรือว่า cross examine ในภาษากฎหมายก็หมายความว่าอาจจะมีโอกาสนะครับให้มีโอกาสได้ได้ไต่สวนหรือว่าสืบพยานก็อาจจะหมายความว่าเราก็คงจะมีโอกาสได้อธิบายนะครับอธิบายเหตุและผลแล้วก็สิ่งที่พวกเราพยายามจะทำแล้วก็ความไม่เชื่อมโยงกันระหว่างคดีสามทับหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาใช่ประเด็นที่สามศาลท่านบอกว่าก็ให้เอาข้อไต่สวนของคดีสามทับหกสิบเจ็ดมาใช้ด้วยแต่ก็คงคงไม่ได้หมายความว่าจะใช้ มาตรฐานในการ ตรวจสอบข้อเท็จจริงตามกันเพราะว่ามาตรา สี่สิบเก้า กับ เก้าสิบสอง กับ เก้าสิบสาม มันก็คนละมาตรากันคนละกฎหมายกันก็คงคงจะแตกต่างกันครับ
พยานหลักฐานที่เรายื่นไปนี่ครับมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับถ้า ไปถูกไปแต่สวน
อ๋อมั่นใจครับมั่นใจมั่นใจใน เก้า จะใช้คำว่าอะไรเป็นเป็นเก้าข้อต่อสู้แล้วกันที่ที่เริ่มต้นตั้งแต่ ประเด็นต่างๆรวมถึงประเด็นที่อาจจะพี่น้องประชาชนอาจจะเห็นเยอะหน่อยก็คือเรื่องความชอบด้วยกฎหมายของคำร้องของกกตเองที่ไม่เหมือนกับตอนอนาคตใหม่กับไม่เหมือนกับตอนไทยรักษาชาติแล้วเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับ ระบบหลักเกณฑ์ในการรวบรวมข้อเท็จจริงของมาตรา เก้าสิบสาม เพื่อที่จะมาใช้ฟ้อง เก้าสิบสอง เนี่ยเพิ่งผ่านเมื่อกุมภาพันธ์ปี หกหก ซึ่งก่อนหน้านี้ยุบพรรคไม่เคยมีระเบียบนี้มาก่อนแต่เพิ่งมีระเบียบนี้เกิดขึ้นนะครับก็คิดว่า มีมีการ สู้ในทุกประเด็นที่ถูกกล่าวหาได้โอเคก็คือถูกถูกกล่าวหามากี่ประเด็นเราก็มีเก้าข้อนี้ในการในการ เขาเรียกว่าอะไรซักค้านได้ในการค้านได้ในในทุกประเด็นก็มั่นใจครับ
เป็นนิมิตหมายที่ดีไหมคะที่ศาลมีมติให้มีการพิจารณารายละเอียดสอบจากพยานก่อน
เรื่องเก้าข้อต่อสู้นี้ครับล่าสุดที่คุณเรืองไกรไปยื่น ร้องเรียบร้อยแล้วร้อง
ก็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 คิดว่าเป็นเป็นไปตามกระบวนการนะครับก็เป็นไปตามกระบวนการแล้วก็ ผมก็คิดว่าศาลท่านน่าจะ เห็นในในเรื่องของหลักของกฎหมายแล้วก็ความยุติธรรมที่ต้องอนุอนุญาตให้ มีโอกาสได้ให้ให้หลักฐานชัดเจนแล้วก็มีเรื่องของกระบวนการที่ชอบด้วยกฎหมายก็คงจะเป็นดุลพินิจของศาลผมคงก้าวล่วงไม่ได้ครับครับไม่กังวลครับ
คุณเรืองไกรมีการไปยื่นร้องเอ่อที่ดินโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการเอ่อ
ครับ ก็ไม่ได้เป็นความกังวลแต่อย่างใดครับผมถ้าพี่น้องสื่อมวลชนจำได้ตอนที่เปิดแถลงก็เน้นเรื่องข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมาย facts กับ legal basis เพราะว่าสอดคล้องกับที่ศาลท่านกังวลว่าอย่าเอาความคิดเห็นที่มันจะชี้แนะทางสังคมได้อะไรอย่างนี้ผมเวลาตอบก็พยายามระมัดระวังในทุกคำตอบคือมั่นใจในตัวเองนะครับมันในส่วนของตัวเองไม่ได้ไม่ได้ไปก้าวล่วงทางทางดุลพินิจของศาลท่านแต่อย่างใด
แต่ว่าในเรื่องของการฟังผลของวาระสอบพยานเนี่ยค่ะ
ครับ
เรายังไม่ทราบเลยว่าเป็นของโจทก์หรือว่าของเรืองไกรมากกว่ากันคุณพิธามองว่ายังไงคะ
ผมก็คิดว่าศาลท่านก็คงจะเปิดเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายอย่างยุติธรรมผมไม่สามารถไปก้าวล่วงของกกตได้ทราบได้ทราบว่ามีพยานบุคคลกี่คนทราบแต่ว่าก็คงเปิดเผยไม่ได้เพราะอันนี้ผมคิดว่าเกินเกินเส้นละอันนี้ผมไปยุ่งกับของเขาไม่ได้แต่สำหรับผมเนี่ยก็มีจำนวนเยอะพอสมควรแต่ว่าคงคงยังไม่เปิดเผยตอนนี้เพราะว่ามันกลายเป็นเข้าไปอธิบายนะแล้วว่าเวลาในศาลจะสู้ยังไงมีพยานกี่คนเป็นใครบ้างอะไรตรงนี้ผมคงต้องขอสงวนไว้ก่อนนะครับ
แต่เชื่อว่าศาลจะให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่าย
ครับครับ
คุณพิธาคะวันนี้คุณพิธาเห็นว่า วันนี้คุณทักษิณได้รับการประกันตัวทุกคดีเลย
ครับ
แต่ว่ามันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของแบบว่าเอออาจจะมีการเปรียบเทียบกับคดีของหมอที่แบบอาจจะไม่ได้รับการประกัน
ก็สิทธิในการประกันตัวก็เป็นเรื่องปกติของของ นิติรัฐนิติธรรมใช่ไหมครับแต่คราวนี้เนี่ยมันมีข้อยกเว้นถ้าจะถ้าจะไม่ไม่ อนุญาตให้ประกันตัวก็คือมีโอกาสที่จะหลบหนีได้ ในกรณีของคุณทักษิณก็แน่นอนว่าท่านก็มีหลัก หลักเขาเรียกว่าอะไรครับที่อยู่แน่นอนใช่ไหมครับเป็นผู้ที่สูงอายุตามที่ศาลท่านอธิบายแต่ในขณะเดียวกันผมเข้าใจว่าอีกสิบสองคดีเนี่ยก็ไม่เคยมีพฤติกรรมหลักหนี ที่จะหลบหนีเช่นเดียวกันก็เลย กลายเป็นคำถามขึ้นมาอีกว่าดุลพินิจของศาลในเรื่องของ ความเป็นไปได้หรือความเสี่ยงที่จะหลบหนีเนี่ยมันวัดกันยังไง ภาษากฎหมายเขาใช้คำว่า flight risk หรือว่า escape risk ถ้ามันมี escape risk สูงแน่นอนศาลก็ดูมีดุลพินิจที่ไม่ให้ประกันได้แต่ว่ามันเกิดขึ้นวันเดียวกันทั้งหมดสิบสามคดีอันนึงได้ประกันตัวแต่อีกสิบสองคดีไม่ได้ประกันตัวอันนี้ก็ต้อง ก็ก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ สังคมจะตั้งคำถามตรงนี้ว่า อะไรคือกฎเกณฑ์ในการวิเคราะห์ ความน่าจะเป็นหรือโอกาสความเป็นไปได้ที่จะมีการหลบหนีเพราะว่าที่เหลือก็ไม่มีพฤติกรรมอย่างนั้นครับ โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ ผมว่าปวดหัวไหมก่อนก่อนลงมาเนี่ย สัมภาษณ์อีกคนนึงผมก็พูดเป็นภาษาอังกฤษเขาก็ได้พูดภาษาผมเป็นภาษาไทยผมก็แปลเป็นภาษาไทยให้กันว่าเฮ้ย flight risk มันคือการ ที่จะ escape marriage equality. So, so uh,
ค่ะ ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของคุณทิม พิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ ที่ปรึกษาของพรรคก้าวไกล ซึ่งตอนแรกเข้าใจว่าคุณทิมจะเดินนำขบวนของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว นะคะหรือหรือว่ากลุ่มไพรมันเพื่อที่จะเฉลิมฉลองพรบสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วในรัฐสภาทั้งสภาบนและสภาล่างเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ก่อนเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกากฎหมายผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กลุ่มไพรนะคะ ก็กำลังเดินขบวนจากรัฐสภานะคะ เดินเท้ามุ่งหน้าไปที่ทำเนียบรัฐบาล ซึ่งทราบว่าตอนนี้ที่ฝั่งของทำเนียบรัฐบาลเนี่ยเตรียมเฉลิมฉลองในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะคะ แล้วก็มีการมอบ ดอกไม้ขอบคุณในส่วนของสสของพรรคก้าวไกลนะคะแล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติและอีกหลายพรรคที่ให้การสนับสนุนในส่วนของพรบสมรสเท่าเทียมกันนะคะ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้สัมภาษณ์ไปถึงกรณีนี้นะคะว่าเป็นวันแห่งความหวังแล้วก็เป็นโอกาสที่ทางพรรคก้าวไกลนะคะได้ ทำเอาไว้ร่วมกันผลักดันกฎหมายแม้ว่าพรรคการเมืองมาแล้วก็ไปแต่ว่ากฎหมายจะต้องอยู่กับประชาชนไปอีกระยะเวลายาวนานจึงจำเป็นที่จะต้องผลักดันกฎหมายตัวนี้นะคะให้เป็นกฎหมายที่สมบูรณ์นะคะแล้วก็ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่ง ทางพรบสมรสเท่าเทียมก็มีเนื้อหาหลักๆสำคัญนะคะในเรื่องเกี่ยวกับ ขอมูฟกล้องมาสภาพพี่ทิมทำ mini heart นิดนึงนะคะสักครู่นะคะคุณผู้ชม โอ้โหแต่ ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน โทษนะคะ ค้างค้างไว้ก่อนนะคะ
เจ้าของร่างเขาอยากได้ท่านี้โดยเฉพาะ เราต้อง สนองกันหน่อย
ท่านี้สัญลักษณ์คือสื่อความหมายว่าอะไรคะพี่ทิม
Love for all ความรักสำหรับทุกคน ต้องให้เครดิตด้วยนะครูทันเป็นคนคิด ความรักสำหรับทุกคน Love for all เนี่ย
ค่ะ อ่าเป็นภาพคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์พร้อมกับ ผู้ผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะทำท่า Love for All นะคะ กฎหมาย รักกันเท่าเทียมกันทุกคนนะคะซึ่งก็เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะลืม เอาใหม่เลยละกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะทาง รัฐสภานะคะสภาบนก็คือสวนะคะก็ อนุมัติในส่วนของให้พรบสมรสเท่าเทียมกันเนี่ยนะคะผ่านสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ของกฎหมายนะคะในเอเชียเลยก็ว่าได้เป็นกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับการ สมรสเท่าเทียมนะคะก็จะมีนิติ มีผลทางด้านนิตินิตินัยและพฤตินัยเนี่ยไปพร้อมๆกันนะคะก็คือว่า เทียบเท่ากับคู่สมรสชายหญิงนะคะก็จะได้รับข้อทางด้านกฎหมายเนี่ยเท่าเทียมกันเลยไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ในเรื่องการเป็นผู้แทนนะคะการเซ็นในใบอนุญาตการรักษานะคะรวมไปถึงสิทธิ์ทางในเรื่องของมรดกแล้วก็เป็นผู้แทนเหมือนกับสามีภรรยาเลยนะคะเป็นกฎหมายที่มีความก้าวหน้าสูงทีเดียว
ต่อสู้ของพี่น้องประชาชนมากกว่า สามสิบห้า ปีที่เกิดขึ้นในประเทศนี้จากรัฐบาลสู่รัฐบาล จากพรรคการเมืองสู่พรรคการเมืองก็เป็นไปได้ แล้วก็เป็นเวลาแห่งการที่เราจะต้องรวมกันมากกว่าแบ่งแยกนะครับ อย่าให้ใครมาแบ่งแยก อย่าให้ใครมา divide unite ไม่ใช่ divide นะแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยอะไรก็เป็นไปได้ในในประเทศไทยของเราไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียว แต่ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่เฉลิมฉลองกันก่อน แล้วก็ วันต่อมาก็คงต้องทำงานกันต่อครับ เพราะว่ามันก็มีเรื่องที่ต้องทำอีกเยอะมากเลย ครับ อ่ะ
เดี๋ยวไม่มีค่าประกอบข่าวพี่ โอเคขอบคุณครับ
โอเคจ้า อ้าว
ทางนู้นเลย อ่ะ อืม สำหรับวันนี้นะคะทางด้านอีกหนึ่งเรื่องที่พรรคก้าวไกลถูกจับตามองมากที่สุดก็คือในเรื่องของผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญในแง่ของการประชุมนะคะที่มีผลการพิจารณามติที่ประชุมก็คือจะมีการพิจารณานะคะลายลักษณ์อักษรของพยานเพิ่มมากขึ้นซึ่งก็จะมีหนังสือไปยังที่เป็นพยานทั้งฝั่งโจทก์และฝั่งจำเลยหรือไม่นะคะอันนี้รายละเอียดยังไม่ทราบแต่จะมีหนังสือส่งไปแล้วก็พยานนะคะในคดีนี้จะต้องส่งลายลักษณ์อักษรเป็นถ้อยคำเป็นลายลักษณ์อักษรนะส่งกลับมาให้ศาลทำการพิจารณานะคะภายในระยะเวลาสามสิบเจ็ดวันหลังจากนั้นศาลจะมีการนัดนะคะ พิจารณากันอีกครั้งนะคะว่าจะ อย่างไรนะคะก่อนวันที่สามกรกฎาคมและจะให้ ฝั่งของกกตมาตรวจสอบนะคะในฐานะของโจทก์ตรวจสอบพยานหลักฐานเนี่ยวันที่เก้ากรกฎาคมซึ่งตามไทม์ไลน์แล้วก็คาดว่านะคะน่าจะมีการนัดนัดฟังคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยนะคะ ในเดือนสิงหาคม ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะซึ่ง หลังวันที่เก้ากรกฎาคมต้องจับตาดูว่าจะมีการนัดไต่สวนพยานทั้งสองฝั่งอีกหรือไม่ซึ่งทางด้านนายชัยธวัฒน์ตุลาธนนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าของพรรคก้าวไกลก็ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่ก็เขาบอกว่าก็มีความคาดหวังว่าศาลนะคะจะมีการเปิดนัดการไต่สวนนะคะทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทั้งของฝั่งกกตทั้งฝั่งของพรรคก้าวไกลนะคะซึ่งถ้าทำได้นะคะก็จะเป็นการพิจารณาหลักฐานเนี่ยอย่างครบถ้วนสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแต่ในกรณีนี้เนี่ยเราก็ต้องลุ้นกันต่อไปในชั้นศาลนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะส่วนการที่ศาลมี มติผลการพิจารณาว่าจะพิจารณาเพิ่มเติมทั้งพยานหลักฐานเนี่ยจะเป็นคุณกับพรรคก้าวไกลไหมทางด้านนายชัยธวัฒน์ก็บอกว่ามันเป็นไปตามขั้นตอนระเบียบใหม่ที่ทางศาลดำเนินการตามขั้นตอนปกตินะคะส่วนจะเป็นคุณเป็นโทษนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ว่าพยานที่จะเรียกไป เขียนลายลักษณ์อักษรเนี่ยเป็นของฝั่งไหนมากกว่ากันซึ่งตอนนี้ยังตอบไม่ได้ว่าจะเป็นพยานฝั่งไหนนะคะแล้วก็เป็นหลักฐานจากฝั่งไหนซึ่งณตอนนี้ก็ยังไม่ทราบแต่ถ้าจะทราบก็คือหลังจากที่พยานได้แจ้งกลับมายื่นพรรคก้าวไกลนั่นเองค่ะและนี่ก็บรรยากาศทั้งหมดที่เกิดพรรคเกิดขึ้นบนพรรคก้าวไกลแน่นอนว่าหลังวันที่เก้ากรกฎาคมนี้ต้องจับตาดูกันอีกทีว่าพรรคก้าวไกลจะมีชะตากรรมอย่างไรนะคะซึ่งก็คาดว่ากฎหมายหลายฉบับอย่างเช่นพรบนิรโทษกรรมก็น่าจะเริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็อาจจะ เป็นอีกหนึ่งผลงานสำคัญที่พรรคก้าวไกลอาจจะทำไว้นะคะ แต่ว่า รายละเอียดในเรื่องของอนาคตพรรคก้าวไกลจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไป ซึ่งทีมข่าว Workpoint ก็จะรายงานกลับไปอย่างให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป จะไม่ขออนุญาตเอาตัวไปแทรกหน้าคุณพิทิม